สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 4 มีนาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 82 จากเมื่อวานนี้ 83 กับบรรยากาศบนตลาด Crypto ที่ถือว่าสวยงามนะเดือนนี้ทั้งเดือน Bitcoin ขึ้นมา 47% Ethereum ขึ้นมา 50%นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ตลาดจับตา สิ่งที่สาย Swing Trade สายขายหมูไปแล้วควรจับตานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันพุธที่ 6 และพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้ ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาลุงเจริญ ต้องไปกล่าวแถลงนโยบายทางการเงิน นโยบายเศรษฐกิจกับสภาคองเกรส นะครับ ที่ผ่านมาในช่วงที่inflation มันสูงๆเนี่ยลุงเจริญพูดแบบเดิมๆนะตลาดแรงงานแข็งแกร่งเศรษฐกิจแข็งแกร่ง เรามีพื้นที่พอที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะครับ แต่ปีนี้เราทราบดี ปีนี้เป็นปีที่เฟดต้องปรับลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 3 ครั้ง นั่นคือสัญญาณที่เขาส่งมานะครับ แต่เราไม่รู้ว่าการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็น FOMC รอบไหนนะฮะเพราะนั้นพุธที่ 6 มีนาคม 4 ทุ่มเวลาไทย กับพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 3 ทุ่ม 40 เวลาไทยเนี่ย เฟดอาจจะส่งสัญญาณที่ดี หรือแกอาจจะออกมาพูดอะไรที่ทำให้ตลาดตีความว่าเฟดอาจจะต้องชะลอการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ย ตรงนี้มีสิทธิ์ขยับตลาดนะมันอาจจะเป็นโอกาสของการช้อนของถูก โอกาสของการ TP โอกาสของการตกรถก็ได้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ 8 มีนาคม ศุกร์แรกของเดือนเช่นเคย ตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับ Non-Farm Payroll 2ทุ่ม30 นาทีนะมาพร้อมกับตัวเลขอัตราการว่างงาน ตรงนี้เนี่ยมันแน่นอนนะมันจะสะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวหรือหดตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่งรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วมีเซอร์ไพรส์ยักษ์ใหญ่นะครับรอบที่แล้วตลาดคาดการณ์ที่ 185,000 ตำแหน่ง มันทะลึ่งออกมา 353,000 ตำแหน่ง ถ้ารอบนี้ตลาดคาดการณ์ที่ 190,000 ตำแหน่ง ถ้ารอบนี้มีเซอร์ไพรส์ถ้ารอบนี้มันออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ไว้เนี่ย เฟดอาจจะรอได้นะครับเฟดอาจจะมองว่า เอองั้นคงไม่ปรับลดดอกเบี้ย แล้วก็รอไปปรับในช่วงใกล้เลือกตั้งจริง ๆ ดีกว่าหรือเปล่านะตรงนี้จับตาดูให้ดี ถ้าเฟดรอได้ ตลาด Crypto อาจจะเทได้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแน่นอน มันจะส่งผลจะเห็นผลทันทีนะถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดการไว้เนี่ยตลาดไม่ชอบแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวกับ Crypto โดยตรงนะเป็นเรื่องที่คนที่ถือ1 Bitcoin 2 Bitcoin อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ แต่คนที่ถือ 50 BTC 100 BTC เนี่ย เขาจับตาหน้าทีวีแน่นอนนะครับ เรื่องของ Super Tuesday นะ Super Tuesday ปีนี้ตรงกับวันที่ 5 มีนาคม Super Tuesday อธิบายคร่าวๆ คือมันเป็น วันเลือกตั้ง primary election นะเลือกตั้งขั้นต้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงนี้จะเป็นวันชี้ชะตาอย่างไม่เป็นทางการ ว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คร่าวๆประมาณนี้ นะครับ แต่แน่นอน วันเลือกตั้งจริงเนี่ยมันยัง 5 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะแต่ Super Tuesday เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ Super Tuesday เป็นวัน เหมือนกับ จุดเริ่มต้นของบรรยากาศในตลาดเจ้าที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของเกมการเมือง บรรยากาศของการนั่งฟังนโยบายทางเศรษฐกิจดีๆ แคมเปญการเลือกตั้งการหาเสียงที่โคตรกาวๆนะครับกาวจนแบบว่า คนทำ YouTube ช่อง Crypto ต้องเรียกพี่นะกาวนักการเมืองว่าเดี๋ยวสัญญาจะทำนู่นทำนี่จะลดภาษีตรงนี้จะช่วยกองทุนกยศกองทุนนู้นกองทุนนี้ จะเป็นบรรยากาศที่คนอเมริกันเนี่ยรู้สึกเหมือนช่วงฮันนีมูนนะครับ policy ทุกอย่างจะดูดีมากนะช่วงนี้ประธานแกรี่ เกนสเลอร์ไม่สามารถออกมาทำอะไรซี้ซั้วได้ แกออกมาสร้างสงครามใหม่มาสร้างกฎระเบียบนโยบายใหม่ๆ ไม่ได้นะถ้าแกออกมาซี้ซั้วเนี่ย แกอาจจะได้โทรศัพท์จากประธานาธิบดีโจไบเดนหรืออย่างน้อยอลิซาเบธวอร์เรนนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแน่นอนฝั่งเดโมแครตประธานแกรี่ก็เดโมแครตและตอนนี้พรรคเดโมแครตต้องการทุกเสียงนะคุณจะเล่น Crypto เล่นเปตองเล่นม้าเขาต้องการทุกเสียงนะตอนนี้แกรี่ต้องเบาๆน้ำเสียงต้องดีนะครับเช่นกันประธานเฟดนะลุงเจริญตอนนี้จะมาพูดอะไรแรงๆ ให้เศรษฐกิจดูไม่ดีภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไม่ได้นะประธานาธิบดีหรืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านขู่ไว้แล้ว ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีจะเริ่มเตะฝุ่นแน่นอน นะครับ เพราะนั้นมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการส่ง Bitcoin ไป moon หรือเปล่า แล้วพอถึง moon อาจจะไปตั้งอีกสถานีแล้วไปต่ออีก moon หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่หลายคนกำลังจับตานะหลายอย่างมันส่วนผสมมันค่อนข้างดี เราอาจจะไม่ปรับลดดอกเบี้ย FOMC รอบนี้รอบหน้า แต่ยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ย มันยิ่งมีดินปืนเข้ามา แล้วมันอาจจะทำให้เป็นดินปืนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า ประกอบกับ Bitcoin halving เพื่อนๆทางบ้าน คนที่ตามข่าวเศรษฐกิจตามข่าวการเมืองสหรัฐอเมริกา คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม